สวัสดีครับ เชิญทุกคนทุกท่าน ผู้มีเกียรติ และก็ ตามปรารถนา ที่ทุกคนอยากทำบุญด้วยนะครับ และ ก็
ทำบุญอะไรเหรอครับแม่ยังไม่รู้เลย
ทำบุญ นะครับ ทำบุญโรงเรียนอนุบาล รามปลายมาศ
อือหือ
เขาจะเอามาสร้างหอประชุมและ ปรับปรุงอาคารครับ
โอ้โหสุดยอดเลยลูก
ครับ
หอประชุมหนูมันเป็นยังไงทำไมคุณครู
มันไม่มีเอแล้วมันมีว่าเราไง
เหรอ
แล้วมันกั้นแล้วมันแบบ มันไม่มีมันตั้งใหญ่ค่ะแต่มันไม่มีแอร์มันร้อนเข้าไป1 นาทีเหงื่อออกทั่วเลย
เหรอ
ตอนที่ยิ่งต้องไปแบบ ประชุมว่าจะแข่ง จะทำอะไรพวกนี้ ต้องใส่สารต้องไปนั่งรวมกันแล้วมันแบบแออัดแล้วมันร้อน
อ๋อเหรอ
ครับ
อืมก็เลยอยาก เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
ปู่ย่า หนึ่งอานะ
อืม อืมทำไมคุณครูเลือกถูกคนจังหนูได้ซองมากี่ซองอะทำไมคุณ
12 ซองค่ะ
โอ้
เห็นญาติที่นี่แล้วก็ญาติที่ไกลไกล
โห เหรอแล้วคุณครูให้ทุกคนไหมอ่ะ12
แสน
ซองเนี่ยหรือว่าหนูคนเดียว
คน
ทุกคนได้เท่ากันหมด
ครับ
เหรอ จะ12 ซองนี่คุณครูเก็บวันไหนนะ
เดี๋ยววันอังคารครับ
อังคารที่จะถึงเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเราจะขายของทันเหรอ
ทันครับ ขาย
อันดับแรกขายของเล่นหนูก่อนไหม
ไม่
ไหว
ไม่
ของเล่นหนูได้เยอะนะ
ไม่
น่าจะมากกว่า1,000อ่ะ
ไม่3 บาท
ไม่เลยเหรอไม่ยอมเสียสละ
300,000 ไม่ เก็บสะสมมันแก่ ไอ้บ้านหนึ่งไม่ยอมขายแน่นอน แล้ว
<laughs> มันรกอ่ะจะเก็บไว้ทำไม
ไม่หนูจะเอาไปเล่นเกมเบื่อ
เพื่อการทำบุญนะลูก
ไม่
<laughs> ยืนยัน
จ้า
งั้นไปงั้นไปเก็บขวดเลย
ได้ แม่ไปเก็บเงินเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ
นั่นไม่ได้ ไม่ได้เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่งั้นเราจะขายทันยังไง
พันเอ้า
มันจะพอได้ยังไงตั้ง400
400อะ
เราขายเนี่ยขวด
ขายอันละ200เอ้า
เดี๋ยวใครจะซื้อของเก่าก็ขายเป็นกิโล
ก็เฟอร์นิเจอร์เก่า กิโลละ400ไม่ใช่กิโลละ200
อืม โอ้โห
เอ้า
ที่คนที่ไหนก็จะมาซื้อของเก่ากิโลละ 200
กิโลละ 100
หนูรู้ไหมว่าขวด
เอากี่บาท
โลละ25 สตางค์สลึงหนึ่ง4 สลึงมี1 บาท4 กิโลหนูถึงจะได้1 บาท แล้วคิดดูว่าหนูจะต้องเก็บขวดเยอะแค่ไหนหนูถึงจะได้400
200 ล้านหลัง
เพราะฉะนั้นขายของเล่นหนูอะได้เร็วมาก
ไม่เฟอร์นิเจอร์เก่าหลังบ้านดีกว่า เยอะเลยนะ
เนี่ยมีวิธีการไหนที่จะได้เงินอีก บอกมาสิ
ขับจักรยานไปขายไก่ทอด
ไก่ทอดมันก็ต้องลงทุนเรามีทุน ซื้อไก่ทอดแม่วานไปขายต่อ
นะครับขอไม่วานมาแล้วก็ไปขายต่อ
คอเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห หัวการค้ามากแล้วแม่วานจะได้กำไรแล้วแม่วานจะได้เงิน
เอามาแบ่งครึ่งหนึ่งไง
เอาแบ่งครึ่งหนึ่งโอเค ลองไปคุยกับแม่วานดูว่าจะได้ไหม
ครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวลองไปตามติดชีวิตน้องภูหาเงินทำบุญกันครับโอเคไหมครับ
ครับพรุ่งนี้นะครับ
ครับ พรุ่งนี้อะไรเริ่มวันนี้เลย
ไม่เอา
ไม่ขายไก่ทอดแม่วานขายไก่ทอดอยู่ไปเอามาขายให้ใครที่หนูคิดว่าจะซื้อเรา
ไม่ ไม่ ไม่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 
พรุ่งนี้หนูมีภารกิจทั้งวันใช่ไหม
เอาก็ทั้งวัน
วันนี้ ถ้าหนูเริ่มพรุ่งนี้วันจันทร์เปิดเทอมแล้วหนู
ไม่
โอ้
วันจันทร์ปิด
แม่ไม่ได้อยู่ไงแม่ก็จะได้ไม่ได้พาทำมา ใช่ไหมล่ะ
ไม่ ค่ะคนนี้ก็ได้
ทำคนเดียวไม่ได้มันต้องถ่ายคอนเทนต์ด้วย
ไม่เป็นไร นำกลับมาบอกก็ได้
บอกไม่แล้วใครจะถ่ายให้
ไม่
เราต้องมีภารกิจทำคอนเทนต์เนี่ยที่จะได้เงินเนี่ย
ไม่ ไม่งั้นหนูไม่เอาแล้ว
จบ
ฮะ